สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมเต้ยมิตซูอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูลูกปืนของรถยนต์ Mitsubishi มิราจนะครับว่ามัน อาการเวลามันแตกหรือว่ามันมีเสียงดังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับปกติแล้วลูกปืนมันจะแน่นนะครับ มันจะขยับได้แค่แบบนิดเดียวนะครับแต่ว่าอันนี้มันแตกแล้วมันเสื่อมสภาพแล้วนะครับมันก็เลยขยับได้แบบนี้ เดี๋ยวผมจะแกะข้างในให้ดูนะ เคาะๆมา นี่ อันนี้คือด้านในมันนะครับ นี่คือด้านในของลูกปืนนะ จระบีมันแห้งหมดแล้วนะครับ ตอนแรกผมว่ากะว่าจะยัดลูกจระบีใหม่ใส่เข้าไปแต่ว่าผม ไม่ใส่ดีกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ นี่คือปลอกลูกปืนด้านใน เหมือนมันเป็นจระบีขาวนะครับจระบีพวกนี้ไม่แนะนำให้ ใส่จระบีใหม่เข้าไปนะครับแต่ถ้าเราจะใส่เนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาดจระบีข้างในให้หมดนะครับแล้วก็ค่อยใส่จระบีใหม่เข้าไปนะ ไม่แนะนำให้ใส่จระบี ชนิดอื่นแบบใส่ผสมกันไปเลยนะไม่แนะนำนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยใส่จระบีครับเขาจะเปลี่ยนตัวใหม่ไปเลย เปลี่ยนทั้งลูกไปเลยนะครับเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยนะรถผมเจ็ดปีแล้วนะครับไม่เคยเปลี่ยนลูกปืนเลย เคยเปลี่ยนแต่ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าเคยเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่งเพราะว่าขึ้นลูกระนาดแรงไปหน่อยนะครับ แต่ล้อหลังเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ก็เลยถอดออกมาเช็คดูว่ามัน เป็นยังไงครับตอนอยู่ในรถนะครับเวลารถวิ่งนะประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีเสียงดังนะครับ ดังวู ดังเข้ามาในห้องโดยสารรถเราเลย เวลาเราขับรถทุกวันรถเรานะรถตัวเองเราจะรู้ว่าเสียงอะไรมันคือเสียงปกติของมันแล้วก็เสียงยังไงมันเป็นเสียงที่มันผิดปกตินะครับ เวลาที่เราขับรถประจำเราก็จะรู้อยู่แล้วนะ ข้างนี้ก็ถอดออกมาได้เหมือนกัน นี่นะ ดูข้างใน จะบีแห้งหมดแล้วนะ ผมหมุนให้ดูนะนี่ ก็จะสถานมือนิดนึง แต่ข้างนี้เป็นเยอะนะครับ ข้างนี้กึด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 เลยอันนี้ข้างไหน อันนี้ข้างซ้าย ข้างซ้ายเรามือหมุนดูเงี้ยรู้สึกได้เลยว่ามัน ลูกปืนมันเสียดสีกันนะปกติถ้ามันไม่เสียเนี่ยเวลาเราหมุนเงี้ยมันจะลื่นๆนะครับ มันจะลื่นเลยแหละไม่มีเสียงสะท้านขึ้นมาในมือเรา แต่นี่มันสะท้านขึ้นมาในมือเราเลยสัมผัสได้เลยนะครับ ก็พามาให้ดูนะครับว่าเวลาลูกปืนล้อมันแตกหรือว่าลูกปืนล้อมันมีเสียงดังเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตรงที่มันเป็นคล้ายๆเฟืองเนี่ย เป็นเฟือง เอ บี เอส นะครับ นี่เฟือง เอ บี เอส อันนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่กลับเข้าไป ตอนแรกว่าจะอัดจระบีแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเผื่ออัดจระบีไปแล้ว มันเป็นหนักกว่าเดิมนะ ก็จะใส่กลับเข้าไปก่อน เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้อ เอ็น เอส เค นะครับ ยี่ห้อของลูกปืนนะ เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของของศูนย์นะครับ เพราะของศูนย์เขา อาจจะบวกราคาเพิ่มเยอะ กว่าปกตินะ เราซื้อร้านข้างนอกก็ได้ แต่ว่าดูแค่ว่าเป็นยี่ห้อ เอ็น เอส เค ของมิราจหรือว่าแอททานะครับ ก็จะคล้ายๆกันนี่แหละ เอายี่ห้อนี้เลย หรือว่าใครมีใครรู้จักยี่ห้อไหนที่มันดีกว่านี้ ก็ สามารถเลือกซื้อได้นะครับ แต่ผมดูดูราคาในอินเทอร์เน็ตนะ มันอยู่ประมาณ ห้าหกร้อยนะครับ ต่อลูกนะ อันนี้ห้าร้อย อันนี้ห้าร้อยก็ประมาณพันกว่าบาท บวกกับค่าที่เขา อัดก็น่าจะประมาณสามร้อย ก็รวมแล้วก็ ไม่น่าจะเกิน สองพัน นะครับ โอเคก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่าเวลาลูกปืนล้อมันแตกหรือว่ามันมีเสียงดังเนี่ย ข้างในของลูกปืนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ สาเหตุที่มันแตกหรือว่ามันมีเสียงดังนะครับ ก็คือจระบี มันเสื่อมสภาพนะครับ เดี๋ยววันที่ผม ถอดเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเวลาเขาอัดเขาอัดยังไงนะครับ เดี๋ยวจะไปขอเขาถ่ายนะ โอเค ถ้ายังไงแล้วเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ